สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งรถซาเล้งพ่วงข้างติดเครื่องเสียงครับ นี่ครับ ติดเครื่องเสียงครับ เบิ่ง power ครับ power power สามตัวครับ power ขับกลางสองตัวครับ แล้วก็ capacitor ครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ลำโพงขับเบสครับ ขับเบส แล้วก็ปีครับ ติดตั้งแบบบ้านๆครับ ครับ ลำโพง ลำโพงขับเบสครับ หน้าสิบสองครับ หน้าสิบสองคู่หนึ่งครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ลูกหนึ่งครับ ตอนนี้ผมเอามาลองก่อน ลองก่อนหม้อหนึ่งครับ ตามจริงผมจะใส่สองหม้อครับ แค่ติดตั้งแค่วางไว้ก่อนครับ เฮ็ดยังบ่ได้เสร็จครับ นี่ครับ ตู้เบสก็ยังบ่ทันได้ยึดบ่ทันได้หยังครับ เอาวางไว้ซื่อซื่อครับ แล้วก็นี่ครับ ลำโพงครับ ลำโพงหน้าหก สี่ดอกครับ ฝั่งทางนี้ก็ลำโพงหน้าหกสี่ดอก แหลมจานสามดอกครับ ครับ แล้วก็ฝั่งข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันครับ หน้าหกสี่ดอกครับ แล้วก็แหลมจานสามคือกันครับ แต่ว่าทำยังบ่ได้เสร็จครับ ตอนนี้เฮ็ดไปแล้วได้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เฮ็ดยังบ่ได้เสร็จครับ ฝั่งข้างนี้ก็หลอกลำโพงก็ซื้อมาใส่ยังบ่ได้ครบครับ เอาครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดทดสอบให้เบิ่งครับ ก่อนแรกขั้นตอนครับ ก่อนเราจะเปิดครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นบวกครับ ฝั่งนี้เป็นลบครับ สายบวกมันจะลงมานี่ ผมจะเฮ็ดเป็นสวิตช์ครับ นี่ครับ ผมจะเฮ็ดเป็นสวิตช์ครับ แบบเสียบกุญแจครับ ผมจะสั่งมาอยู่ใน Lazada ครับ เป็นตัวควบคุมไฟตัดไฟครับ คือหมุนไปครับ ไฟมันจะแล่น ไฟจะแล่นขึ้น power ครับ ก็คือเราจะได้ save power เรานำ มันจั่งบ่ลัดวงจรครับ เวลายามเราบ่ได้ใช้งานครับ แล้วเราก็มาเปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์เลยครับ โอเคครับ อ้าวครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ผมนำแหน่เด้อครับ เพื่อจะได้ถ่ายทำวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ